ครับผมตามด้วยกะเพรานะครับ โอ้20 บาทได้เยอะเลยนะครับ คุ้มเลยนะครับกับปริมาณถูกมากๆครับ กินแล้วจุกเลยนะเนี่ย <laughs> 20 บาทเนี่ยสวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิปนะครับคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้าน ข้าวกะเพราหมูทอดกระเทียม20 บาทนะครับ พิกัด ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ เป็นร้านเดียวกันกับร้าน เปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับนี่เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ มาเก็บบรรยากาศมาถ่าย ร้านกะเพราให้ดูนะครับ นี่นะครับวัตถุดิบทางร้านนะครับ กะเพรา20 บาทนะครับหากินยากมากครับแต่ว่าร้านนี้นะครับจัดให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน กะเพรา20 บาทเดี๋ยวให้ดูปริมาณข้าวนะครับว่าได้เยอะไหมนี่นะครับก็ได้เยอะนะครับ20 บาทนะ ตัวนี้เป็นกะเพราทะเลเนาะ ตัวนี้กี่ชุดครับเนี่ย
สอง
2 ชุดนะ
กะเพราไหมครับหมูไก่20ครับ
ครับผมตามด้วยกะเพรานะครับ นี่นะครับกะเพรา20 บาทนะครับผม โอ้20 บาทได้เยอะเลยนะครับ คุ้มเลยนะครับกับปริมาณถูกมากๆครับ กินแล้วจุกเลยนะเนี่ย <laughs> 20 บาทเนี่ย ตัวนี้เป็นกะเพราหมูใช่ไหมครับ ไม่เผ็ดเนาะ เผ็ดไหมตัวนี้หรือว่าพอดี <laughs> ปานกลางนะ กี่กล่องครับเนี่ยกี่ชุดกี่จาน สองนะ ครับผม นี่เลยครับ กะเพรา20
จก20 บาท
กินแบบจุกๆกันเลยทีเดียว
นะ
นี่ครับ
น้ำเลยนะ
กะเพรา20บาทนะครับ
นู่นน่ะเหรอ ก็ตักนี่
ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ มีทั้งยำมีทั้งตำมีทั้งกะเพรานะครับ มาร้านเดียว ครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตำอะไรครับพี่เปิ้ล
ตำปลาร้าค่ะ
ตำปลานะครับผม
เดินในร้านเหรอ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
60 บาทค่ะ
60 บาทเช่นเคยอีกแล้วนะ ราคานี้คือย่อมเยาเลยนะครับ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี นี่นะครับ น้ำลายไหลน้ำลายแตก <laughs> มะละกอนะครับ เอาลูกค้าสั่งกลับบ้านนะ
ดูไปดูขนาด มาเดี๋ยวอยู่ทางภาษา มาเกี้ย คนที่หาแล้ว
นี่นะครับเจ้าของช่องหนุ่มเมืองชลนะครับฝากช่องหน่อยพี่
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ครับผมนี่นะครับถ้าใครอยากรู้ ข่าวสารความเคลื่อนไหวของตลาดยำของร้าน เปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับนี่นะครับเจ้าของช่องนะครับนี่อัปเดตร้านทุกวันนะครับก่อนเปิดร้านนะครับ
ฝาก subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าใคร ชอบร้านนี้นะนี่นะครับ รับรองนะครับไม่พลาดนะครับข่าวสารของร้านนี้นะครับ จะอัปเดตตลอดนะครับผม ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยนะครับนี่นะครับ ขายดีกันเลยทีเดียวนะครับร้านนี้นะ ลูกค้าเยอะครับขายดีครับร้านนี้ครับ
ยำสั่งได้เลยนะครับ
ตัวที่กำลังจะทำอยู่เป็น ยำปูม้านะครับผม
ขอโทษครับ เอายำอะไรครับ
พยายามจดได้เลยนะครับ
ยำรวมนะ นะ อ่ะฮะยำรวมนะ ยำรวมมิตรนะ
นะครับ
ยำ
บรรยากาศทางร้านนะครับลูกค้ามาถึงก็จดบิลเสียบได้เลยนะครับ
ยำรวมมิตรไข่เค็มเหนือนะ ไข่
พี่เปิ้ล เมนรับออเดอร์ครับผม
ลืมบอกวันที่31วันที่ 1ถ้าใครมานะกินยำครบ 300มียำไข่แมงดาแถมฟรี1ชุด
เอาไม่อะไรครับ เอาเปรี้ยวหวาน
วันอะไรครับ
วันที่1กับวันที่31 ปีใหม่
เป็น วันอะไรอ๋อ
นะ
ขายใช่ไหมครับ
ขาย
อ๋อครับผม นี่เลยนะครับ ทางร้านบอกนะครับพี่เปิ้ลบอกมานะครับกระซิบมานะหลังไมค์นะครับ วันที่31กับวันที่1นะครับปีใหม่นะ ใครที่มากิน ยำร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับครบ300นะครับ ฟรีอะไรนะครับ
ฟรียำหนึ่งถุง
ฟรียำ1ถุงนะครับเป็นอะไรครับ
ยำอะไรก็ได้
ยำอะไรก็ได้นะ
ค่ะสั่งได้เลยค่ะ
สั่งได้เลยนะครับ ย้ำนะครับกินครบ300บาทนะครับ ได้ฟรี
ค่ะจะเป็นยำสามไข่ยำรวมยำทะเลได้หมดค่ะแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
1ถุงนะครับ ครับผม ครับผม คือทางร้านนี่คือยำอะไรที่ว่าเด็ดๆนะครับสั่งได้เลยนะ1ชุดนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ ปีใหม่ให้กับลูกค้านะครับ วันนั้นคง แน่นแน่นอนครับลูกค้านะ
ยำปูม้า
ยำปูม้านะครับ นี่ครับทางหน้าร้านตัวนี้นะครับ ลูกค้าที่สั่งกลับบ้านนะครับ หรือว่าสั่ง ที่นี่นะครับกินที่นี่นะนี่นะครับทางหลังร้านนะครับที่นั่ง บริการพร้อมนะครับ แน่นทุกที่นะครับ เก้าอี้นะครับไม่มีที่นั่งแล้วนะไม่พอแล้วนะครับ <laughs> ชุดนี้เท่าไหร่ครับผม
อันนี้80 บาท
80 บาทครับผม เมนูต่อไปเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นค่ะพี่กลับบ้าน
ยำวุ้นเส้นกลับบ้านอีกแล้วนะ ปีใหม่นี่คือไม่หยุดสักวันเลยใช่ไหมครับขายทุกวันเลยนะ
ไม่หยุดเลยค่ะพี่ค่ะ
อ๋อครับผม ปีใหม่ไม่หยุดนะครับ จะไปหยุดอีกที่หลังปีใหม่ใช่ไหมครับ <laughs> ช่วงปีใหม่นี่คือนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ น่าจะเยอะเลยนะครับ ที่ชลบุรีนี่คือมีงานไหมครับที่นี่มีงานไหม
ไม่มีค่ะพี่
ไม่มีนะ ใครที่มากินยำมาเค้าดาวนะครับที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ อย่าพลาดนะครับอย่าพลาด กินครบ300บาทนะครับ ฟรียำ1ถุงนะครับ สั่งอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับพี่เปิ้ลพี่เอกนะครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้นะ
ขอบคุณครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องตลอนถ่ายคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับนี่นะครับร้านนี้นะครับยำแซ่บๆนะครับยำยืนหนึ่ง หน้าศาลชลบุรีนะครับนี่มาเลยครับมาอุดหนุนนะครับร้านนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน